สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดกะเพราเห็ดรวมกันค่ะ ใส่กึ๋นไก่ อันนี้ก็จะเป็นกึ๋นไก่จ้า เป็นกระเพาะไก่ มีหอม แล้วก็มีหอม หอมใหญ่ พริกกระเทียม แม่ขวัญหั่นค่ะ หั่นก็ได้ หรือจะโขลกก็ได้ค่ะ โขลกรวม จะเป็นเห็ดดำมืด แล้วก็เห็ดปลวก และนี่เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ หมู่เพาะมาแล้วก็เอามาให้แบ่งกันกินจ้ะ โอเคค่ะ ต่อไป มีเห็ดแครอทนำค่ะ มาสีส้มๆ เห็ดแครอท หลงหมู่มาจ้ะ ตั้งกระทะฮ้อนก็ใส่พริกกระเทียมลงไป แต่ว่าง่ายๆ แม่ขวัญก็ใส่พริกกระเทียมลงไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำมัน ถ้ามันฮ้อนขึ้นพร้อมกันเลย หอมเยอะ สดๆ ผัดให้แบบหอมจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยเอากึ๋นไก่เฮาลงไป กระเพาะไก่อะจ้ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะ หอมแล้วก็ใส่กึ๋นลงไปค่ะ โอ้ แล้วก็ผัดให้กึ๋นไก่เกือบสุกหรือสุกเลยค่ะ แล้วก็ปรุงค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ก็รสดี ครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อยจ้ะ เกลือเล็กน้อย เกลือ แล้วก็ใส่เห็ดลงไป เห็ดนางฟ้า เห็ดดำ นี่เห็ดแครอท อันนี้เห็ดปลวกจ้ะ ใส่หอมใหญ่ลงไป ล้นกระทะเป็นที่เรียบร้อย ชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็ชูรสเล็กน้อย ตามความมักของแต่ละคนค่ะ จัดไป น้ำเห็ดมันหลายเนาะ แม่ขวัญลวกแล้วกะมาปั้นน้ำออกหน่อยนึงค่ะ น้ำเห็ด เดี๋ยวน้ำเห็ดออกมันเยอะเกินไป ค่ะ แล้วก็ให้เห็ดสุกค่ะ แล้วก็ให้กึ๋นสุก แล้วก็ใส่กะเพรากับหอมสุดท้ายค่ะ กะเพราแช่แข็งมาแล้วค่ะ แค่นี้ก็ปิดไฟ กับข้าวเฮาก็เฮ็ดไปปรุงไปก็บ่ผิดค่ะ ปรุงเอาแซ่บเฮาล่ะค่ะ แค่นี้ใส่กะเพราหอมแล้วก็ปิดไฟเตรียมเสิร์ฟได้จ้า แล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อย ก็มากินกึ๋นไก่ค่ะ กะเพรากึ๋นไก่ มีกะเพรากะใส่แต่เห็ดก็ได้ ก็จะเป็นอาหารเจ ใส่แต่เห็ด หรือบ่กะใส่หมูใส่เนื้อไปค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ก็ใส่เห็ด เห็ดนางฟ้า หมู่แม่ขวัญซื้อเป็นแบบสำเร็จมาเป็นก้อน ก็มาแช่น้ำ เพาะ ดอกใหญ่ดีจ้ะ แซ่บๆ อร่อยมาก ค่ะ กึ๋นไก่มันกรุบกรุบกรุบดี แล้วมันก็จะมีตรงเอ็นเนาะ มีคนมาขอกิน น่าสงสาร น่าสงสารมาก เห็ดดำมืด นี่เห็ดปลวก เห็ดดำ แซ่บง่ายๆค่ะ กับข้าวก็ถ้าเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดบ่ยากหรอกค่ะ กับข้าวเฮ็ดง่ายๆน่ะ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ ว่าผัดกะเพราให้ฝรั่งก็บ่ใส่พริกหลาย แล้วก็เห็ดบ่ใส่ ใส่แต่เนื้อ <laughs> เนื้อมันบ่แม่นกึ๋น <laughs> กินกึ๋นบ่เป็น สิแซ่บโพดนะ เดี๋ยวกินเป็นเดี๋ยวญาติแม่ขวัญ กะเพราเนาะ กับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ไข่ดาวแซ่บ มันเคี้ยวมันดีจ้ะ อันกึ๋นไก่น่ะ เคี้ยวมันเกือบฟันหลุด อร่อย สดน้ำสดน้ำ โอเคค่ะกะเพราก็ง่ายๆซ้ำนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ